สเตอร์ตรงนี้โดยตรงนะคะ ว่าในมาตรฐานอุตสาหกรรมมันเกี่ยวข้องกับกระบวนการผลิตอย่างไรมันจะช่วยให้เรา ได้รับประโยชน์นะในเรื่องของการประหยัดพลังงานหรือทรัพยากรธรรมชาติต่างๆอย่างไรบ้างนะคะ วันนี้ที่ครูมีมาทั้งหมดก็จะมีมาอยู่ทางด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะคะของแผ่นบอร์ดนักเรียนก็มาลองดูแล้วกันนะคะในหัวข้อที่นักเรียนจะดูเนี่ย นักเรียนบันทึกลงไปได้เลยแยกย้ายกันนะคะแต่ละกลุ่มกลุ่มแรกอาจจะศึกษานี้ก่อนกลุ่มที่2มานี้กลุ่มที่3มานี้แล้วก็กลุ่มที่4ถัดไปนะคะนักเรียนก็ลองบันทึกสรุปลงไปนะคะว่าความรู้ที่นักเรียนได้รับจากมอก.หรือมาตรฐานอุตสาหกรรมเนี่ยมีอะไรบ้างเมื่อนักเรียนรู้แล้วตรงนี้สัญลักษณ์ที่เกี่ยวข้องมีสัญลักษณ์อะไรบ้างนะคะและรวมทั้งประโยชน์ที่นักเรียนจะได้รับนะคะจากมอก.ตรงนี้ว่ามีอะไรเกี่ยวข้องกับหรือจะช่วยให้นักเรียนเนี่ยได้มีโอกาสประหยัดพลังงานหรือว่าทรัพยากรธรรมชาติอย่างไรนะคะเดี๋ยวครูจะให้แต่ละกลุ่มออกมาได้เลยค่ะ เอาละค่ะทีนี้จากการที่นักเรียนได้ไปศึกษานะคะในเรื่องของมาตรฐานอุตสาหกรรมต่างๆเนี่ยเดี๋ยวเราลองมาอภิปรายด้วยกันนะคะว่า มันมีความสำคัญอย่างไรเกี่ยวข้องอย่างไรบ้างนะคะในประเด็นต่างๆที่ครูได้กำหนดให้นะคะ เราดูไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ข้อที่1ค่ะนักเรียนเขาถามว่าการมาตรฐานคืออะไรแล้วก็มีความสำคัญอย่างไรคะ เป็นไงคะนักเรียนเจอไหมการมาตรฐานนักเรียนรู้ว่ามอก.ย่อมาจากอะไร นะไหนลองบอกคุณครูสิคะว่าการมาตรฐานคืออะไรคะใครจะตอบครูได้บ้างเก่งมากค่ะลองสิคะ
ค่ะ การมาตรฐานนะคะ คือกิจกรรมในการวางข้อกำหนดที่เกี่ยวกับสิ่งที่มีอยู่ค่ะ เป็นหลักการที่ใช้ทั่วไปมีประโยชน์มีประสิทธิภาพค่ะ
ค่ะนะคะได้ยินชัดเจนแล้วใช่ไหมคะว่าการมาตรฐานคืออะไรเดี๋ยวครูทบทวนให้อีกนิดนึงนะคะการมาตรฐานก็คือกิจกรรมนะคะที่ <coughs> เขาใช้ในการวาง ข้อกำหนดต่างๆเพื่ออะไรคะเพื่อที่จะผลิตสินค้าหรือผลิตภัณฑ์อะไรต่างๆเนี่ยเพื่อให้มันเป็นไงคะได้ในระดับเดียวกันได้มาตรฐานเดียวกันหรือมีคุณภาพเดียวกันนะคะ ทีนี้ความสำคัญล่ะคะ <coughs> การมาตรฐานเนี่ยมันมีความสำคัญอย่างไรนักเรียนคิดว่ามันมีความสำคัญอย่างไรทำไมเขาถึงต้องวางข้อกำหนด ตรงนี้ขึ้นมาคะ มันมีความสำคัญอะไร พอบอกได้ไหม
ก็เพื่อใช้เป็นหลักเกณฑ์ทั่วไปค่ะ อย่างเช่นในการผลิตกระบอกน้ำเพื่อให้เข้าในตู้เย็นได้ ถ้ามีขนาดใหญ่เกินไป ก็จะไม่สามารถเข้าในตู้เย็นได้ เพื่อที่ใช้ผลิตเพื่อให้ขวดน้ำกระบอกน้ำต่างๆ ที่ผลิตมาจากอุตสาหกรรมที่ต่างกัน และมีขนาดที่สามารถเข้าตู้เย็นได้ค่ะ
ก็คือเพื่อที่จะใช้เป็นหลักเกณฑ์แล้วก็ให้ใช้กันโดยทั่วๆไปนะคะว่า สินค้าอันนี้ควรจะมีหลักเกณฑ์หรือว่ามีข้อกำหนดสักประมาณเท่าไหร่อะไรอย่างนี้นะคะเพื่อที่จะให้ใช้ได้ตรงกันแล้วก็ให้ใช้ได้ประโยชน์ร่วมกันนะคะ ต่อไปค่ะคำถามในข้อที่2นะถ้านักเรียนจะตัดสินใจเลือกซื้อผลิตภัณฑ์ต่างๆมาใช้นักเรียนจะตัดสินใจเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีเครื่องหมายมาตรฐาน ของมอก.หรือไม่ใครตอบให้ครูได้คะเก่งมากค่ะตอบเลยค่ะ
ตัดสินใจเลือกค่ะ เพราะถ้าหากเลือกตัดสินใจเลือกเครื่องหมายมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมแล้วจะทำให้เกิดความมั่นใจต่อสินค้าที่บริโภคค่ะ
แล้วก็นอกเหนือจากความมั่นใจแล้วมันจะช่วยทำให้เราเกิดความรู้สึกอะไรคะมีความ
เป็นธรรม
ปลอดภัยในการที่จะใช้ถูกไหมคะนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเมื่อใช้ไปแล้วเนี่ยมันจะมีความคงทนแล้วก็คุ้มนะคะคุ้มค่าต่อการใช้นะคะคือใช้ได้นานจะยืดระยะเวลาในการใช้งานได้อีกนานนะคะข้อต่อไปนะคะข้อที่3มาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมมีความสัมพันธ์กับการประหยัดพลังงานและการใช้ทรัพยากรอย่างไรนะคะเป็นไงคะนักเรียนศึกษาดูแล้วลองตอบให้ครูฟังสิคะ ค่ะใครตอบได้คะอ้าวตอบเลยค่ะ
ไม่ต้องนำทรัพยากรมาใช้มาก เช่น ถ้าเราใช้อุปกรณ์ที่ไม่ได้มาตรฐานที่เพิ่มค่าใช้จ่าย ก็จะทำให้เราเสียค่าใช้จ่ายมากขึ้นครับ
ค่ะถูกต้องไหมคะ คนอื่นใครมีความคิดเห็นเพิ่มเติมไหม นะคะในตรงส่วนนี้ก็คือว่า มาตรฐานอุตสาหกรรมแน่นอนค่ะถ้าผลิตภัณฑ์หรือว่าผลิตอุตสาหกรรมอะไรขึ้นมาแล้วนะคะถ้าเผื่อว่ายังไม่ได้มาตรฐานมันก็จะทำให้เกิดการใช้การสิ้นเปลืองต่อการจะต้องนำพลังงานมาใช้มากการใช้ทรัพยากรก็จะมากขึ้นตามไปด้วยนะคะเพราะว่าใช้แล้วทิ้งใช้แล้วทิ้งอะไรแบบนี้นะคะต่อไปค่ะข้อที่4นะคะข้อที่4วิถีชีวิตในการใช้ผลิตภัณฑ์ของคนนะคะมีผลกระทบต่อการใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างไรค่ะ ครูขอกลุ่มนี้บ้าง ลองช่วยครูสิคะสักคนหนึ่งลูก
วิถีชีวิตในการใช้ผลิตภัณฑ์ของคนนะคะ ก็คือการใช้เป็นประจำนะคะ เมื่อคนเราใช้ผลิตภัณฑ์เป็นประจำนะคะ ก็จะทำให้ ทรัพยากรที่นำมาผลิตเป็นผลิตภัณฑ์นะคะ ลดลง ดังนั้นเราควร จะหาสิ่งทดแทน เช่น ปลูกต้นไม้ทำให้ทรัพยากรมีเพิ่มขึ้นค่ะ
มีใครที่จะเพิ่มเติมตรงนี้บ้างจริงๆแล้ววิถีชีวิตเนี่ยนะคะของการใช้ผลิตภัณฑ์ของคนเราเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับการอะไรใช้ทรัพยากรนะแล้วก็รวมทั้งการใช้อะไรด้วยใช้พลังงานเนี่ยเกือบจะทุกอย่างเลยถ้านักเรียนลองย้อนกลับไปดูตัวเราเองนะคะไม่ว่าเราจะเป็นการเดินทางมาหรือว่าการบริโภคอาหารการกินนะการใช้สิ่งของใช้ผลิตภัณฑ์ทั้งหลายนะคะเพราะนั้นตรงนี้เมื่อเกี่ยวข้องมากเราจะทำอย่างไรถึงจะทำให้ใช้ พลังงานแล้วก็ใช้ทรัพยากรตรงนี้เนี่ยอย่างประหยัดแล้วก็คุ้มค่ามากที่สุดนะคะนั่นก็คือพยายามเลือกซื้อสินค้าหรือผลิตภัณฑ์ที่มันได้มาตรฐานมีคุณภาพสักหน่อยนะคะต่อไปข้อที่5นะคะข้อที่5ถามว่าผลกระทบที่เกิดจากการใช้พลังงานในกลุ่มอุตสาหกรรมมีผลต่อทรัพยากรและ สิ่งแวดล้อมอย่างไรคะ เอานักเรียนชายบ้างสิคะเนี่ยขอสักคนหนึ่งค่ะใครจะตอบให้ครูได้บ้างตรงนี้ ดีมากค่ะตอบสิคะ
มีการผลิตมากขึ้น ทำให้มีทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมลดน้อยลงครับ
ค่ะก็คือตรงนี้ผลกระทบนะคะที่เกิดจากการใช้ พลังงานในกลุ่มอุตสาหกรรมนะคะก็อย่างที่บอกไปแล้วว่ามีผลกระทบแน่นอนถ้าผลิตภัณฑ์มีมากขึ้นอุตสาหกรรมจะต้องทำการผลิตมากขึ้นก็จะต้องไปกระทบไปใช้ทรัพยากรธรรมชาติมากขึ้นพลังงานก็จะต้องถูกใช้มากขึ้นเป็นเงาตามตัวนะคะต่อไปค่ะข้อสุดท้ายละนะคะการเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีเครื่องหมายมาตรฐานผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรมหรือมอก.เนี่ยนักเรียนคิดว่ามีประโยชน์อย่างไรใครจะช่วยครูคะตรงนี้อ้าวเลยค่ะลูก
การเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่มีเครื่องหมายมาตรฐาน ผลิตภัณฑ์อุตสาหกรรม ซึ่งมีประโยชน์มากมายนะคะ ข้อ 1 ทำให้เกิดความเข้าใจตรงกัน
ค่ะ
2. เกิดความเป็นธรรมในการซื้อขาย
ค่ะ
3. สับเปลี่ยนทดแทนกันได้
ค่ะ
4. ประหยัดค่ะ
ค่ะ
5. เกิดอุตสาหกรรมลูกโซ่
ค่ะ
6. เกิดการถ่ายทอดเทคโนโลยีอย่างรวดเร็วค่ะ
ค่ะนะคะอันนี้ก็จะเป็นประโยชน์นะคะเพราะฉะนั้นทั้งหมดเนี้ยนักเรียนก็จะได้รับความรู้นะคะว่าเรื่องของมาตรฐานอุตสาหกรรมนั้นเป็นอย่างไรนะคะแล้วก็ตอนนี้นักเรียนก็จะได้เห็นประโยชน์ของมันมากขึ้นนะคะก็อย่างที่นักเรียนบอก มาแล้วนะคะว่าประโยชน์นักเรียนจะนำเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันของนักเรียนเองได้อย่างไรก็คือเอาไปใช้ในการตัดสินใจเลือกซื้อสินค้าเลือกซื้อผลิตภัณฑ์ตั้งแต่นี้เป็นต้นไปเวลาเราจะเลือกซื้อสินค้านักเรียนก็ควรจะเลือกที่มันมีเครื่องหมาย มาตรฐานอุตสาหกรรมสักนิดหนึ่งหรือมอก.สักนิดหนึ่งนะคะแต่ว่าอย่าลืมนะคะถ้านักเรียนรู้แล้วนักเรียนก็ไม่ควรจะรู้อยู่คนเดียวนะยังมีคนอื่นๆอีกที่ยังไม่รู้กับเรายังมีอีกหลายคนที่ยังไม่รู้เหมือนเราเพราะฉะนั้นนักเรียนจะมีวิธีการไปเผยแพร่หรือว่าไปช่วยขยาย เครือข่ายตรงนี้ได้อย่างไรนะคะหน้านักเรียนกลับไปบ้านนักเรียนก็ไปบอกใครคะ คุณพ่อคุณแม่พี่ๆน้องๆญาติเราอะไรแบบนี้นะเวลาหรือไปซื้อสินค้าด้วยกันก็บอกโอ้เลือกอันนี้สิที่มีมอก.อย่างนี้นะตอนนี้หนูรู้มาแล้วนะผมรู้มาแล้วว่ามันเป็นอย่างไรนะคะหรือถ้านักเรียนอยู่ในโรงเรียนนักเรียนก็มีอีกแนวทางหนึ่งที่จะช่วยในการเผยแพร่ความรู้ตรงนี้ให้กับเพื่อนๆของเราด้วยนะคะเพราะเรามาเป็นตัวแทนของโรงเรียนนะคะในการที่มารับความรู้ตรงนี้นักเรียนคิดว่าถ้าอยู่ในโรงเรียนนักเรียนจะช่วยได้อย่างไรคะ นักเรียนก็เอาความรู้ตรงนี้นะไปจัดบอร์ดเพราะนั้นเรามีแผ่นป้ายอยู่นะคะของมอก.ของอย.เดี๋ยวนักเปิดเทอมมานักเรียนก็อาจจะไปช่วยเผยแพร่ในตรงจุดนั้นได้อีกด้วยนะคะหรือว่าในอีกหลายๆรูปแบบก็ได้นะคะเช่นนักเรียนอาจจะทำการประชาสัมพันธ์นะหรือว่าพูด เสียงตามสายอะไรอย่างนี้บ้างก็ได้หรือนักเรียนอาจจะวาดการ์ตูนขึ้นมาก็ได้แผ่นทำแผ่นพับให้ก็ได้นะคะสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่ควรทำนะคะซึ่งเราก็จะได้ช่วยกันเผยแพร่มาตรฐานอุตสาหกรรมให้เป็นที่แพร่หลายแล้วก็รู้จักโดยทั่วๆไปนะคะ เอาล่ะค่ะแล้ววันนี้ขอบใจนักเรียนมากเลยทุกๆคนหนูตั้งใจดีมากเลยนะคะครูก็คงขอจบวันนี้เพียงแค่นี้นะแล้วเดี๋ยวสัปดาห์หน้าก็เจอกับครูใหม่นะคะสวัสดีค่ะ
นักเรียนทั้งหมดเตรียมตัวทำความเคารพ
ค่ะ